ต้องรออ่า ไม้หมอดา แล้วก็ ไปผ่า ถ้ารอก็ คงจะยาวอ่ะ
อายุเยอะแล้วด้วยนะ
เออ มัวแต่รอตายห่า เดินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้กู
แก่แล้วนะ เป็นอะไรก็ลำบาก แกไม่เป็นอะไรเลย ลูกเองหายดียังไง
เมื่อวานก็มาหาหมอหมอนัดเนี่ยไปทะเลกระดูกยังติดไม่ยังติดไม่หมดเลยกระดูกอ่ะ
อะไรครับ
เออ
ใส่กล้วย ใส่ไข่ไหมพี่ ครับสักครู่นะ
กระดูกยังติดไม่หมดเลย
เอาแล้วต้องทำไงทีนะ รอ
ก็รอให้กระดูกติดก็กินแคลเซียมไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อ อืม ขนาดมันเป็นเด็กมันยังกระดูกมันไม่อยากติด
ๆกินแคลเซียมไปเรื่อยๆเนี่ยดูขนาดมันคิดว่ามันหายนะ มันก็พูดกับเราว่าก็มาหาหมอทำไมอีก ยาก็ยังมี ทำไมต้องมาเอายาอีกบอกโอ้ยเนาะมึงอยากหายหรือมึงไม่อยากหายเนี่ยบางทีก็โมโห
เด็กมันไม่รู้เรื่องนะ
เออ หรือบอกมึงนี่นะ พอเรามารอบที่แล้วก็ไม่ได้เอายากลับบ้านส่งไม่ได้ดูห่าเลยเลย
หมอให้รับยาแต่ไม่รับ
พอรอบนี้เราก็มา ก็รอแต่เราบอกโอ้โอ้มึงนี่โตแต่ตัวจริงนะ
แม่ก็ต้องดูแลลูก
เนี่ยจะขายส้มตำหน้าบ้านแล้วเปิดพรุ่งนี้ไปเอาของที่กรุงเทพ
หน้าบ้านไหนบ้านแม่ผัว
เออ พรุ่งนี้ไปเอาของที่กรุงเทพ
เพราะยังไงก็ไม่ได้กลับแล้วนะ
ไอ้พอไอ้คนเล็กก็ย้ายไปเรียนนี่แล้วไง
เรียนที่ไหน
เรียนอะไรเจ๊ใช้
กลับมาที่ไซคืน
เออ คืนคืน กลับมาย้ายมาแล้ว
ปออะไรนะ
ปห้าจริงๆแล้วมีปหกแล้ว น่าเสียดาย เออ
อืม
งั้นงั้นก็อยู่ปหกไปแล้วนะ
มาเจไซคืนก็รู้อยู่บ้านเรา
ก็ยังอย่างน้อยว่าเอออยู่กับย่าเขาเราจะไปไหนหรืออะไรยังไงเราไม่ต้องห่วงมันใช่ไหม
ประหยัดหน่อยเออ เออประหยัดด้วย ย่าก็ช่วยได้
หรือร้านเราจะยังทำไม่เสร็จไงเราต้องทำหลังคาใหม่ แล้วก็ เอาของแต่พรุ่งนี้ไปเอาของก่อน
จะเอาอะไรครกคึกอะไรเงี้ยเหรอ
เออพวกของส้มตำอ่ะ
แล้วแม่งก็อยู่คนเดียว
ก็อยู่กับไอ้นัทให้นัทมาช่วยไง หนูก็ต้องอยู่เพราะอะไรวะเราก็ต้องดูแลลูกเนาะพูดถึงเนี่ย
เออ
เราก็ต้องดูแลลูกเขาก็ไม่อะไรเขา แล้วเขาก็ไม่เนี่ยตอนนี้เขาโกรธหนูอยู่หนูเขาไม่คุยกับหนูตั้งแต่หนูกลับมานะ
ทำไม
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ดีเขาก็ไม่คุยกับเราตั้งแต่ลูกเราไม่สบายแหละ
ผมมัน
แล้วเราก็มาอยู่กับมันเนี้ยเราก็ไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม เขาจะว่าเราไม่ไปช่วยเขาขายของหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราอะ พูดแล้วว่าเราจะต้องกลับมาอยู่ใช่ไหม
อืม
ให้เขาช่วยตัวเองให้นัดมาช่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าให้ให้นัดมาช่วย
เขางอนนะเปล่าคุยกับเขาดี
งอนนั่นแหละหนูก็คุยกับเขาไปแล้วนะ รอบที่แล้วหนูไปไปสองรอบอะไปเอาเรื่อง เรื่องเอออะไรนะย้ายโรงเรียนลูกอะ
ๆอืม
เราก็คุยกับเขานะเราก็คุยกับเขาถามนู่นถามนี้เขาก็ไม่คุยกับเรา แล้วพอนั่นมาก็ไปคุยให้คนนู้นคนนี้ฟังว่าเราไม่คุยด้วย เราเลยบอกว่าโอ้ เราก็ไม่เราก็คุยด้วยเราก็ชวนคุยเรื่องป้าเนาเนาะ ว่า ป้าเขาทำไมไม่ไปผ่า
เออ
ทำไมเขาไปรักษาน้ำมัน เราก็คุยกับเขาแม่
วันนี้ยิบ
คุยดีๆเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่เขาอาจจะงอนอยู่
หนูก็เลยบอกว่า แม่จำบายบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อมาดูยายเนาอะนะ
เออเราก็ถามเขาดีๆไม่ไปกูไม่ไปหรอกยังไงยังไงไปไม่รู้อ้าววันนั้นมาเราก็ไปทำงาน เราก็ไม่ได้อยู่โทรตามยิกๆกัน เราก็เลยว่าทำไมเราบอกไม่มาเราก็เลยไปทำงาน
<laughs>
ไม่ได้เจอก็โทรตามกันก็หาว่าเราไม่อยู่ ไอเอกมาบุนาถมามาดูป้ากันไง
อ๋อ อืมเป็นเยอะนะเนาะ
เออแล้วอายุเยอะด้วยอ่ะ
อืมเดินไม่ได้
มันเป็นน่าจะเป็นที่ลูกสะบ้าด้วยมั้ง
ลำบาก เนาะ
เออเห็นเราน่าจะเป็นที่ลูกสะบ้าด้วย
มันคงกระแทกอะเด็ก
อืม
ใส่อันนี้ไปมันได้ไปง่ายๆเราห่วงเขาได้เจอ
ขายดีไหมพี่ตรงนั้น
โอ้โห เนี่ย วันนี้วันเสาร์ด้วยนะ พอได้ไว้ที่แต่ก็ไม่ดีมาก มันก็รู้อยู่เศรษฐกิจแบบนี้
อืม เบื่อชิบหาย
เศรษฐกิจแบบนี้มันไม่มีอะไรดีเลย เอาชีวิตให้รอดก็พอแล้ว
พี่ไปหาทำงานทำการไปไปช่วยมันคัดมะนาวมันจ้างไปส่ง
ช่วยโบอะ อ๋อมึงก็ขับรถไปทำเนี่ยแหละ
เออ
อืม
ได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยก็เรื่องแม่มันดีกว่าอยู่เปล่าๆอ่ะ
ยังดีเนาะ เออทำไปเถอะอะไรได้ตังค์อะ ดีกว่าคน
เราไม่เสียอย่างคือเราไปช่วยมันแล้วมันก็เลี้ยงข้าวเราให้นอนอยู่บ้านมันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้แบบเสียอะไรใช่ปะ
ดีกว่าไม่คนไม่มีงานทำเว้ย
เราก็ไม่ได้คือไม่ได้ขอตังค์แม่แม่อาร์ตอ่ะเขาพอเราอยู่ใช่ไหมเราก็คิดว่า เราไม่ต้องขอเงินเขาเราหาเงินด้วยตัวเองถึงเราจะไม่มี
อืมมีใช้บ้าง
ไม่มีเออไม่มีเยอะเราก็ไม่ต้องไปขอช่วยแบบไงเดือดร้อนเขาอะ
อืม
แค่นั้นพอ
มีใช้บ้างนิดๆหน่อยๆอยากกินอะไรก็ได้ซื้อกิน
อืม
ดีก็ตาย
ก็ของ ดีกว่ามานั่งนั่นอยู่เขาจะว่าโอ้โหลูกก็พอลูกเหมือนมันจะมาอะไรกับกูกันอีกเลย
อืม
เราก็คิดของเราไปเรื่อยเปื่อย
ทำไปเถอะ อืมโตแล้วเราก็ทำไปเถอะเรามีลูกแล้ว ต้องทำร้อยก็ยังดี
อืม
อย่างน้อยเราไม่ต้องซื้อกับข้าวกินแต่ว่าเราก็ยังซื้อไอ้นู่นนี่กิน
อืมอืม
ลูกเต้า เดี๋ยวนี้ลำบากเลย มึงก็ไม่ขายเค้กด้วยวะ หรือว่าอุปกรณ์ไม่อยู่แล้ว
นี่
เออ มีก็ไม่ขาย เรามีอาชีพอยู่แล้วเสียดาย ของมันก็อร่อย พูดถึงของมันก็ชอบอร่อย โควิดไม่หมดเราก็อดตาย
อืม
ไม่รู้ใครจะตายก่อนกัน ระหว่างโควิดกับเรา
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ มาผักนี้ใช่ไหม
ได้ บ้านย่านี่แหละ เออก็นอนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเราก็นอนที่ห้องเราแหละ เพราะห้องหนูไม่ได้วุ่นวายใครอยู่แล้วหนูทำห้องหนูออกไปอยู่แล้วไง
เออ อ๋อ
ทำห้องมีห้องน้ำห้องนอนอะไรของเราอยู่แล้ว
อ๋อทำยื่นไปต่างหากเงี้ยล่ะ
โอ้ มีทุกอย่างอธิบายติดองติดแอร์ไว้เรียบร้อยทุกอย่าง
นั่นแหละสบายเลยมึงเอ้ย
เออ
อย่างนั้นแหละดีสบายดี
เราเราอยู่เราก็สร้างกันไว้ไง
เออตอนมีก็ตั้งไว้ก็ไม่ลำบาก
พอได้เราก็แต่ว่าเราไม่รู้อะเราก็คือเกรงใจอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราเกรงใจเพราะว่าเราเหมือนเราไปตัวคนเดียวผัวไม่อยู่ใช่ไหม
นะแต่เราก็
เราก็เกรงใจแต่เราก็คือไม่ได้ว่าอยู่เฉยๆเปล่าเราก็ทำทำหน้าที่ของเรา
เออ
ทำกับข้าวล้างถ้วยล้างชามอะไรปกติอย่างนี้แหละ
ได้ไปดูผัวมั้งปะล่ะ
เที่ยงมันทุกวันนี้แหละ
เหรอเออ ไปเยี่ยมผัวแม่ผัวก็ดีใจแล้ว
แม่มาติดแล้ว
อืม